สังขารในที่นี้หมายถึงความคิดปรุงแต่งนี่แหละ ความเห็นเรานั่นเองหรือเรียกว่าทิฏฐิ ความเห็น นะ มันคิดขึ้นมาก็รู้ว่ามันคิดเห็นไหมรู้ว่ามันคิดไม่ใช่เราคิดนะ นะ ด้วยอำนาจแห่งสติเท่านั้นนะถึงจะเห็นได้ไม่มีสติไม่มีทางเห็นนะไม่มีทาง มันจะรู้ว่ามันคิดเสมอ แล้วมันจะ สุขและทุกข์ไปกับความคิดเสมอ มันจะมีความกังวลหวาดกลัวหวาดระแวงอยู่ในความคิดนั้นเสมอ นะ เนี่ย นะ นี่จะพูดเรื่องเรื่องสติและความคิดมันจะเห็นอย่างนั้น ความเห็นเราทั้งปวงจะนำไปสู่สุขและทุกข์ เชื่อไหม ฮะความเห็นเรานั่นแหละชักจูงเราอยู่เราดำเนินชีวิตตามความเห็นเรา นะอ้าวทีนี้ถ้าไม่เข้าใจจะยกตัวอย่าง ยกตัวอย่าง มีพระรูปหนึ่ง นะ ครูบาไม่เคยเรียกพระไปหาที่กุฏิ นะวันนั้นเราก็เลยบอกให้คนไปเรียก ไปเรียกครูบารูปนั้นมาหาหน่อย นะ ไปเรียกครูบารูปนั้นมาหาผมหน่อย แล้วก็บอกให้ไปเรียกแค่นี้ เขาก็ไปเรียกครูบารูปนั้น นะพระอีกองค์หนึ่งท่านก็ไปเรียกครูบารูปนั้นมา ครูบารูปนั้นถูกเรียกปุ๊บ เกิดความวิตกกังวลในใจว่า นี่เราทำอะไรผิด เห็นไหมมันคิดแล้วนั่นน่ะ นี่เราทำอะไรผิดท่านจะเรียกเราไปทำอะไร ท่านต้องเรียกเราไปเรื่องอะไรสักอย่างเริ่มค้นหาแล้วว่าตัวเองทำอะไรไม่ดี คิด นะจากโรงปานะมาถึงกุฏิครูบาก็ไม่น่าจะถึงสี่สิบเมตรมั้ยไม่น่าจะถึง แต่รู้ไหมว่าระยะเวลาตรงนั้นมันโคตรยาวนานเลยสำหรับท่านเพราะท่านคิดสารพัดคิดเลย ท่านวิตกกังวลหวาดกลัวหวาดระแวง ว่าทำไมครูบาถึงเรียกพระท่านไปหาหรือเราทำอะไรผิดสักอย่างหนึ่ง นะพอมาถึงปุ๊บท่านก็กราบลง แล้วก็บอกเอาเอาส้มไปกิน นะเราเรียกมาเอาส้ม ไปแบ่งเพื่อนกินที่โรงปานะนั่นน่ะ นะ เชื่อไหมมันถึงคลายออก ไอ้ความคิดทั้งหมดที่มันอยู่ในหัวนั่นน่ะพอบอกเอาส้มไปกินแค่นั้นแหละมันพังลงไปหมดเลย นะ ไม่ทุกข์เพราะความคิดมันจะทุกข์เพราะอะไรล่ะทีนี้ นะ มันคิดไปก่อนแล้ว เห็นเราเป็นยักษ์เป็นมาร <laughs> เออแต่พระก็กลัวเราก็ประหลาดเหมือนกัน แต่ไม่รู้กลัวอะไรเรา